เอาซิ เอาซิเอาซิแหม ขออีกนิดหนึ่งกูอยากจะแซง กูอยากจะแซงแบบขาดลอย ขออีกนิดหนึ่ง130,000 บาท 130,000 บาทกูอยากแซงแบบขาดลอย กูอยากแซงแบบขาพวกมันเนี่ยตามกูไม่ทันปั่นไม่ขึ้นกูอยากจะแซงอีก 2,000 อีก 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 2,000 กดตะกร้าเลยเร็วช่วยกันกดเร็วกดตะกร้าเร็ว
อีก 1,000
อีก 1,000 อีก 1,000เรา
เราชนะ
กดเลย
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 นี่ ชนะด้วยกัน ที่มันกล้ามาขิงเสี่ยเบียร์ไล่ขิง ขออีกนิดเดียว 10,000 130,000แตก เราจะปิดไลฟ์สดด้วยกัน130,000นะแตก อ้าวสินค้ามันมาใหม่ สินค้ามันมาใหม่ มันมาต่อ กูจะลงไลฟ์สดแล้วอ่ะ